บรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์แล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนเมื่อวานนี้แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ก็คือเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ถือว่าคึกคักอย่างมากเมื่อเทียบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับทางด้านของประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยถึงยอดการจองโรงแรมที่พักในช่วงสงกรานต์ว่าบรรยากาศนั้นคึกคักทีเดียวมีทั้งชาวต่างชาติมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยอย่างชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยต่อวันนี้เป็นหลักหมื่นรายนอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ครับว่าหลังจากสงกรานต์ถ้าหากว่ามีการปรับมาตรการเรื่องของ อาร์ ที พี ซี อาร์ เรื่องของ Test and Go เปลี่ยนไปเป็น ATK and Go เนี่ยนะครับมั่นใจว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ นายชำนาญศรีสวัสดิ์ครับประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้กล่าวถึงภาพรวมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่าบรรยากาศนั้นมีความคึกคักอย่างมากครับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติในพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างเช่นจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตมียอดการจองโรงแรมเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยปัจจุบันหลังจากการปรับรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศโดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกวันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน รายนะครับแล้วก็ประเทศไทยเองยังถือว่าเป็นเป้าหมายหลักที่ชาวต่างชาตินั้นต้องการที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ ส่วนการประเมินการท่องเที่ยวที่จะเข้ามาหลังจากที่ผ่านเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับคุณชำนาญก็มองว่าตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถตอบได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับมาตรการการเข้าประเทศที่ภาครัฐและศบคจะประกาศออกมาหลังจากนี้ครับอย่างเช่นมาตรการ ATK and Go เนี่ยนะครับเอกชนเนี่ยนะครับก็มีข้อเสนอไปถ้าหากว่าสามารถปรับแล้วมาใช้มาตรการ ATK and Go ได้เนี่ยเชื่อว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งคาดว่ารัฐบาลและศบคจะใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ประเมินจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อถ้าหากว่าทุกฝ่ายช่วยกันและมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไม่ได้มากนักเนี่ยนะครับรัฐบาลก็น่าจะประกาศคลายล็อกการเดินทางเข้าประเทศอย่างแน่นอนครับ
ทุกๆประเทศทั่วโลกอยากมาประเทศไทย อย่างเช่นนะฮะพวกเราไปเจอท่านทูตซาอุดิอาระเบีย ท่านบอกว่าถ้าคลายล็อกปลดล็อกให้เข้าเมืองง่ายขึ้นนะครับรับรองว่าท่านจะสามารถเพิ่มนักท่องเที่ยวชาวซาอุได้มากกว่านะครับสิบเท่าของเดิม อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือกระแสที่ที่ที่พวกเราเดินสายแล้วก็พบปะนะครับ หรือข้อสองนะครับ วันนั้นผมเจอท่านทูตอินเดียและสมาคมหอการค้าไทยอินเดียนะครับทุกท่านก็บอกว่าพร้อมนะที่จะมาเยี่ยมประเทศไทยมาเยือนประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับ
นอกจากนี้นะครับคุณชำนาญยังระบุด้วยว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาทำให้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายพื้นที่นั้นมีการฟื้นตัวครับแล้วก็บรรยากาศได้กลับมาสวยงามดังเดิมนะครับบรรยากาศของธรรมชาติจึงควรใช้โอกาสนี้ในการปรับรูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ครับอย่างเช่นเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวให้เป็นกลุ่มวัยเกษียณเป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาการจัดประชุมสัมมนา เพื่อลดการใช้ธรรมชาติครับดังนั้นควรมีการวางแผนกำหนดเป้าหมายเร่งประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและเชื่อว่าการท่องเที่ยวจะเป็นตัวช่วยฟื้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้อย่างแน่นอนนะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับหลายพื้นที่ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็คาดการณ์ครับว่าจะไม่ได้คึกคักเพียงแค่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ถ้าบรรยากาศคึกคักเนี่ยจะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างดีทีเดียวนะครับ